คลิปนี้ไม่เชิงมาสอนแต่จะมา บอกวิธีการแก้ไขนะครับ ตอนแรกที่ผมคิดได้ผมก็อยากจะกักไว้ใช้เอง <laughs> ประมาณว่าตัวเองเฮ้ยคิดได้แล้วไม่บอกใครดีกว่า แต่ก็นะนะครับ มันไม่ใช่วิธีที่ยากอะไร ผมว่าใครๆก็น่าจะรู้แหละว่า ปัญหานะครับสำหรับการที่เราได้ภาพไฟล์มาแล้วสีมันเพี้ยนๆไปเนี่ยมันแก้ยังไงนะฮะ อย่างตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการแก้สีแดงที่มันมากเกินไปของกล้อง Sigma นะครับ ก็ใช้มาหลายรุ่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Merrill รุ่น เอส ดี Quattro นะครับ ดี พี Merrill นะครับ เอส ดี วัน Merrill มันก็เหมือนเหมือนกันคือสีแดงมีปัญหานะฮะ สีแดงมันมากเกิน อาจจะเป็นเพราะเอกลักษณ์เขาต้องการแบบนั้นก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเอกลักษณ์อะไรเดี๋ยวผมขอแก้ภาพให้มันดูดีกว่านี้หน่อยได้ไหมนะครับ ก็ใช้ Beautify ก่อน Beautify มีสอนนะครับที่ DozzDIY นะครับ ไม่แพงด้วย นะฮะ ไปซื้อก่อนละกันนะครับ ถ้าจะมาเรียนนะครับ เดี๋ยวผมขอ create channels ใน Luminosity Mask ซึ่งเป็น เป็น action เขาก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมจะทำให้ ส่วนที่เป็นสีแดงชัดๆ เราจะ crop ทิ้งไปให้คุณดูว่าสีแดงมันแก้มันแก้กลับมายังไง โอลิ้นปั่นกันขออภัย เดี๋ยวขอแก้ส่วน dark กลับมาด้วยนะฮะ เอา ดี สาม แล้วกันนะครับ ก็ทำลวกๆนะครับ ไม่ได้รีบ ไม่ได้อะไรมากมาย เดี๋ยวผมขอ crop เอาส่วนกระป๋องสีแดงแล้วกันนะฮะ ให้คุณเห็น ฟึบ เอาละครับตรงนี้ครับที่เป็นปัญหาละ อันนี้จริงเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะมาวิเคราะห์ปัญหาของกล้อง Sigma กันจริงๆ ก็คือสีแดงนะครับ สีแดง และก็ไม่ใช่แค่สีแดงอย่างเดียว อะไรก็ตามที่ปนไปด้วยสีแดง มันคือ global area ที่มีปัญหา คือส่งผลทั้งภาพ ดังนั้นการแก้ไขภาพเนี่ย มันไม่ใช่การแก้ไขเฉพาะจุด แต่มันต้องแก้ไขแบบกระจายทั้งภาพ ก็คือเฉดสีแดงนั่นเอง มันมากเกินไปนะครับ ทีนี้มันมากเกินไปในแง่ของอะไรล่ะ ในแง่ของความอิ่มตัวเหรอ ไม่ใช่นะฮะ ในแง่ของ เฉดเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ผมก็ลองแก้มาหลายแบบ จนในที่สุดผมไปเจอวิธีการแก้แบบหนึ่งนะฮะ อาจจะเจอที่หลังคนทั่วไปก็ได้มั้งนะ ก็คือการแก้ด้วย selective color นะครับ selective color เข้าได้สองทาง เข้าทาง image adjustments นะครับ แล้วก็เลือก selective color หรือใช้ในรูปแบบของ adjustment layer ของ Photoshop นะครับ ในส่วน layers panel ก็ได้นะครับ ก็แก้ไปนะ กด selective color แล้วเลือกตรง colors ตรงนี้ว่า red นะฮะ red ก็จะหมายถึงสีแดงทั้งหมดที่ปนอยู่ในภาพนะครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่สีแดงอย่างเดียวไงนะครับ มันมี channel ให้แก้คือ เอ้ยไม่ใช่ channel มันมี scale ให้แก้คือสีฟ้า สีม่วงแดง สีเหลือง แล้วก็สีดำนะครับ วิธีการคือแก้ประมาณที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สเกลแค่นั้นเอง ประมาณเปอร์เซ็นต์นะฮะ ดูนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะซูมให้คุณดูสีแดง อันนี้คือก่อนแก้เห็นไหม ก่อนแก้มันแดงมากเลยนะครับ ผมเทียบด้วยตาตัวเองกับภาพจริงแล้วนะครับ แก้ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะกลับมาเป็นสีที่ค่อนข้างตรงแล้ว แค่นี้แหละครับ วิธีการแก้ไขนะฮะ จริงก็อาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็ได้นะ เสียดายที่ Lightroom Classic ไม่มีนะครับ มีแต่เฉพาะใน Photoshop